สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้สาวเก๋กะพามาเบิ่งท่าเรือเด้อเพื่อนๆ ท่าเรือแม่น้ำแซน เอิ้นแม่น้ำแซนหั้นล่ะ อยู่กลางใจเมือง ในเขต Bastille สาวเก๋มาธุระแถวนี้สาวเก๋ก็เลยว่า เอาให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนนะ บรรยากาศดีดีบรรยากาศใกล้ค่ำช่วงนี้ก็6โมงครึ่งตอนเย็นเด้อเพื่อนๆ ใกล้จะค่ำแล้วล่ะตะเว็นเริ่มลับฟ้าแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวสิมีคลิปยาวให้เบิ่งเด้อ เอาคลิปสั้นไปเบิ่งก่อนเนาะ บ๊ายบาย